สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้นะครับลูกค้านะครับเดินทางมารับรถ Kaweko เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี นะครับคันนี้ช่วงหลังสวยนะครับช่วงหลังเต็มเฟรมหนาๆใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับคันนี้เก่านอกมือเดียวใช้น้อยนะครับคันนี้ เอาไปชมนะครับ ตัวนี้ที่สับ control มีนะครับ ห้องแบตเตอรี่นะครับ กรองอากาศครบๆนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับคันนี้ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ประมาณสี่ปีนะครับ อันนี้คือภายในเก๋งนะครับ สภาพในเก๋งเนียนๆนะครับไม่มีผุนะครับ สะอาดนะครับคันนี้ นะครับ ระบบดีนะครับคันนี้ได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ ซีเรียส หกพัน กว่านะครับ หกเก้าสองสาม ใบแท็กกว้างเจ็ดสิบเซนนะครับชุดแต่งอลังการนะครับนาซายี่สิบบานนะครับไฟหกดวง ไฟปาตานี่นะครับ ช่วงล่างสวยนะครับคันนี้เฟรมเลี่ยมจัดนะครับ โซ่ใหม่นะครับ ใบแท็กกว้างเจ็ดสิบเซนนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องปั๊มไฮดรอลิก สวยๆเดิมๆนะครับโซลินอยต่อครบ เอ ดี ห้า เอ ดี หก ยังอยู่ครบนะครับ เครื่องดีปั๊มแรงนะครับคันนี้นิ่มจัด นะครับบูมอาร์ม เดี๋ยวพาไปชมมอเตอร์สวิง แพ control นะครับเดิมๆนะครับคันนี้ หัวกลมหัวเก๋งนะครับไม่มีผุนะครับซันรูฟสวย กระจกครบแอร์หนาวนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องยนต์อันนี้เครื่องสวยมากนะครับ ท่อเสียเดิมๆนอกเลยนะครับคันนี้เครื่องไม่มีไอนะครับไม่ไอไม่ดัน ดูท่อเสียครับท่อเสียนอกนะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับผ่านนะครับคันนี้ปิดฝากระโปรงทำงานได้เลยนะครับ บอดี้สวยนะครับคันนี้ นะครับสิบสองล้อมารอรับแล้วนะครับรอลูกค้าเดินทางมารับนะครับ คันนี้เจอกันในที่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ สวยครบระบบดีนะครับคันนี้ เอกสาร อินวอย นะครับ โหมด เอฟ ซี เอ็น เอช ใช้ได้หมดเลยนะครับตาบตายครบครบ บุงกีห้าฟันนะครับ บุงกีนอกนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าจากอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเอา เจ้า โกเบโก เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี นะครับคันนี้ Serial LP ศูนย์หกเก้าสองสาม นะครับ ขึ้นรถสิบสองล้อเพื่อที่จะเดินทางไปส่งคุณลูกค้านะครับปลายทางที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับรอบเครื่องเดินเบานะครับเดินสบายนะครับตัวเดินบินฉีกสบายนะครับตัวเดินแรง control เบานะครับนิ่มจัดคันนี้ ซื้อไปใช้งานไม่ผิดหวังครับคันนี้ระบบดีมากนะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับใบแท็กเจ็ดสิบเซนไฟครบระบบเต็มนะครับ ไฟท้ายติดไฟสวิงวิวับวิวับนะครับตามสไตล์เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ รถไม่โหลดไม่ควันนะครับตัวเดินแรง ระบบดีช่วงล่างเต็มนะครับคันนี้ นะครับเดินสบาย ไฟท้ายติดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชมไฟสวิง เต็มทุกระบบนะครับคันนี้ นะครับไฟสวิงวิวับวิวับนะครับจะติดตอนสวิงนะครับไฟสวิง ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมออกเดินทางนะครับไปส่งลูกค้านะครับปลายทางที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอให้คุณลูกค้านะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับขุดเงินขุดทองเข้าบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็ จะได้มาจัดกับทีมงานเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์อีกนะครับ ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ